สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนธันวาคม 2015 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Nine of Wands Seven of Wands ไพ่ The Justice ไพ่ King ถือถ้วยนะครับ4ดาบ King ถือเหรียญ ไพ่ The Sun ไพ่ The Fool แล้วก็ The Star ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่2เหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้เป็น Queen ถือไม้ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่7ไม้ไพ่7ไม้นี้นะครับปรากฏขึ้นมาเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของสถานะความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดการพัฒนามีความชัดเจนมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้พูดง่ายๆคือเราค่อนข้างจริงจังเกินไปนะครับมันก็เป็นข้อเสียเล็กๆแต่ว่ามันก็จะเป็นพลังงานเป็น energy ที่ทำให้เราอยากจะมีการพัฒนาไปข้างหน้าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบรับกลับคืนมาก็ได้เพราะเราเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสำเร็จถูกไหมครับแต่คุณต้องทำให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับแล้วก็ถูกโอกาสด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนสู้ยิบตาสู้จนหัวชนฝาแต่ไม่ได้มีแผนรองรับในเรื่องของการคิดการกระทำเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับอย่าใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเกินไปเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้ Seven of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่กึ่งกึ่งกลางกลางมันแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ดิ้นรนมันกำลังจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเพราะมันมีไพ่ The Sun มาด้วยนะเพราะ The Sun แปลว่า ความสำเร็จแปลว่าแสงสว่างแปลว่าความหวังใหม่เห็นไหมครับมีตะวันดวงโตมากเลย ในทางไพ่ยิปซีถ้าคุณเห็นดวงตะวันเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามันคือไพ่ของความหวังไพ่ของความสำเร็จ แล้วก็มีดอกทานตะวันดอกทานตะวันเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของดวงตะวันเหมือนกันดังนั้นคือแล้วมี เขามีคนมาเฉลิมฉลองแปลว่ากำลังจะมีข่าวดีแปลว่าคุณกำลังอดทนกำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วเราต่อสู้ไปเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีได้เพราะมีไพ่เดอะซันมาการันตีมันเลยทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นแต่คุณต้องทำให้ถูกทางชาวธนูลัคนาธนูนะครับฟังดีๆนะว่าต้องทำให้ถูกทางเพราะว่าไพ่เจ็ดไม้มันคือคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณทำถูกทางมันจะสำเร็จแต่ถ้าคุณทำผิดทางอาจจะกลับตาลปัตรอีกทางหนึ่งถ้าคุณนะครับสู้ในลักษณะที่ว่ามันมีประเด็นมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับแต่คุณยังต่อสู้ยังไร้ทิศไร้ทางอยู่อันนี้ก็ไม่เกิดผลเนาะดังนั้นเนี่ยพยายามต่อสู้ด้วยการมีสตินะครับการมีสติในการที่เราจะทำทุกอย่างเนี่ยมันต้องควบคู่กับสติแล้วคุณจะสำเร็จถ้าคุณไม่ใช้สติในการดำเนินการเนี่ยถามว่าเอาไม่ใช้สติเราต้องใช้อะไรล่ะปกติบางคนนะครับความรักความสัมพันธ์99% ใช้อารมณ์นะครับแม้กระทั่งตัวผมเองก็ใช้อารมณ์เหมือนกันบอกเลยนะครับกล้ายอมรับเลยว่าตัวผมเองก็ใช้อารมณ์เหมือนกันกับการ เขาเรียกว่าตัดสินใจหรือคิดอะไรในทางที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์แต่เรามีสติเราก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้ถ้าเรามีสติกับการยับยั้งเรารู้แหละว่าเรากำลังใช้อารมณ์ปุ๊บเราจะเริ่มหยุด อารมณ์ตรงนั้นเอาไว้แล้วค่อยๆเฟดตัวออกมานะครับแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆคิดค่อยๆทำถึงแม้ในใจเนี่ยครุกรุ่นอยากจะระเบิดออกมาแต่เราก็พยายามควบคุมเอาไว้นะครับแบบนั้นเป็นต้นจริงๆแล้วมันต้องสัมพันธ์กับดวงชะตาในลักษณะพื้นนิสัยนะครับอย่างผมมีดาวแห่งความรอบคอบอยู่บ้างดาวแห่งสติปัญญาอยู่บ้างมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะครอบตรงนี้เอาไว้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยแล้วแต่พื้นชะตาของบุคคลด้วยนะดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าดวงชะตามันมีความสำคัญด้วยนะครับว่าพื้นนิสัยของเราเป็นคนแบบไหนอดทนได้ไหมหรืออดทนไม่ได้แต่อย่างผมมันมีดาวแห่งความอดทนมันมีดาวแห่งการรอบคอบอยู่มันเลยทำให้เราสามารถที่จะเหมือนใช้สตินะครับคือสติหลุดในบางครั้งแต่รีบควบคุมได้แบบนั้นเป็นต้นดังนั้นคุณก็ต้องพยายามควบคุมให้ได้นะครับโดยการที่เราต้องใช้ความหยุดนิ่งนะครับเราต้องหยุดนิ่งนะไพ่สี่ดาบมานะครับไพ่บอกว่าเราควรจะต้องหยุดนิ่งไปก่อนดูสถานการณ์ไปก่อนคำว่าหยุดนิ่งในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าเราต้องเลิกติดต่อกับเขาแต่แปลว่าเราติดต่อกับเขาได้อยู่แต่ไม่ควรที่จะต้องพูดในลักษณะของความสัมพันธ์จนเกินไป คุณพูดได้นะถ้าเขายังอยู่โหมดในสิ่งที่เขายังตอบรับเราอยู่สมมติว่าเราคุยอะไรไปปุ๊บเนี่ยอ่านแต่ไม่ตอบเนี่ยแสดงว่าเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะพูดกับเราเรื่องแบบนี้แล้วคุณต้องหยุดแล้วคุณต้องพักแล้วสี่ดาบคือการพักนะครับคุณต้องเยียวยาตัวเองพักตัวเองแล้วนะครับเขาหยุดเราก็ต้องหยุด แต่ถ้าเกิดเขาคุยด้วยเรายังสามารถคุยได้แต่ก็อย่าเอาความรู้สึกของเราไปยัดเยียดเขาเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณยังมีโอกาสที่จะยังมีอะไรหลายๆสิ่งที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีอย่างที่บอกว่าชัยชนะมันก็เข้าข้างคุณนะเพียงแต่เราต้องรู้จักจังหวะรู้จักโอกาสไม่ใช่สู้จนหัวชนฝาถ้าสู้จนหัวชนฝาคุณก็จะเป็นแบบหลังติดต้นไม้หลังชนฝาแล้วอะมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันอาจจะดูยากลำบากนะครับเหมือนผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางไปแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมครับโดนโพกหัวแล้วนะเนี่ยดูสู้กันจนไม่รู้แบบ เยอะแยะไปหมดแล้วอะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบขาดความมั่นใจขาดความรู้สึกแล้วแหละนะครับมันคือความรู้สึกที่แบบน่าจะเป็นในทางที่เป็น negative มากกว่าดังนั้นเราควรจะต้องพยายามพักก่อนแล้วสมดุลนะครับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองมีไพ่ใบนี้เลย2เหรียญเกิดขึ้น2เหรียญเป็นไพ่ใบสรุปคุณต้องพยายาม balance แล้วก็สมดุล ถามว่า balance และสมดุลเนี่ยทำยังไงนะครับอันนี้มันเป็นไพ่ความเปรียบนะครับเหมือนแม่มดคนนี้กำลังยืนอยู่บนไม้กระดานทั้งสองฝั่งแล้วก็มีเหรียญ infinity นะครับ infinity ตรงนี้มันคือการถ่ายเทพลังงานมันหมายถึงการทำสมดุลการทำ balance มันแปลว่าถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงหน้ามันไม่ตอบโจทย์คุณก็แค่พยายามหยุดและไปตามสถานการณ์อย่าขัดเหมือนเขาเรียกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางเวลาเขามีอารมณ์เราอย่าเอาอารมณ์ของเราเนี่ยไป เข้าร่วมกับเขาเราควรจะต้องเฟดห่างออกมาก่อนนิ่งก่อนไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเลิกกับเราโดยการที่เราหยุดนิ่งนะครับ รับรองว่าคุณกำลังทำสิ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามนะครับคนสมัยนี้กำลังคิดโดยการทำอะไรตรงกันข้ามถามว่าตรงกันข้ามยังไงมันแปลว่าสมมติว่าเขาแบบเรากำลังเรียกร้องนะครับแล้วเขาทะเลาะกับเราปุ๊บ แทนที่เราจะหยุดแต่เรากลับใส่ไปต่อเพราะอารมณ์มันขึ้น พอคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งก็ขึ้นถูกไหมอันนี้เราต้องพยายามควบคุมอารมณ์ก่อนแล้วค่อยๆปล่อยวางก่อน นะครับเวลาเขาอารมณ์เสียปุ๊บแล้วเราก็ พยายามเฟดห่างออกมานะครับอารมณ์เขาเสียมันก็เหมือนกับน้ำมันกำลังเชี่ยวเรากำลังอยู่บนเรือเนี่ยเราเอาเรือไปขวางน้ำเชี่ยวเราก็ล่มไปตามน้ำเท่านั้นแหละถ้าเราไม่เอาเรือหลบก่อนถูกไหมก็คือแปลว่าเราก็ต้องหลบไปก่อนเราก็ต้องนิ่งไปก่อนเงียบไปก่อนนะครับเพื่อให้สถานการณ์ทุกอย่างมันเริ่มฟื้นก่อนถึงแม้เราจะอัดอั้นตันใจแค่ไหนถึงแม้เราจะอยากได้คำตอบแค่ไหนถึงแม้เราจะอยากเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะอยากเอาชนะอยากได้คำตอบหรือว่าอยากได้คอมมิตเมนต์ใดๆคุณต้องหยุดก่อน แล้วกลับมาพิจารณาในลักษณะของความเป็นไปได้ก่อนนะครับและก็พยายามสมดุล balance ตัวเองบางคนนะ มาดูคลิปนี้อาจจะบอกว่าช้าไปแล้วค่ะช้าไปแล้วครับเลิกไปแล้วจบไปแล้วนั่นนู่นนี่นะครับเพราะว่าเราใช้อารมณ์ไงเปี้ยงเดียวจบเลยนะครับแบบนั้นเป็นต้นไพ่ Justice มา Justice เนี่ยเป็นไพ่กึ่งกึ่งกลางกลางไพ่ของการที่เราจะต้องสมดุลแล้วก็ balance อีกหนึ่งใบนะครับสองใบนี้คือการทำสมดุลนะครับ Justice แปลว่าการสมดุลในลักษณะที่ว่าต้องใช้ความยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องถามว่าความยุติธรรมนี้มันแปลว่าอะไรความยุติธรรมตรงนี้มันคือหมายถึงว่าเราต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับประมาณนั้นสมมติเขามีอารมณ์ความรู้สึกในการที่แบบจะทะเลาะกับเราเราก็ต้องพยายามเฟดตัวออกมาแบบนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดทะเลาะกันไปสุดท้ายจบกันแน่นอนนะครับแบบนี้เป็นต้นดังนั้นก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่เนี่ยยังขึ้นมาดีอยู่นะครับไม่ได้เป็นไพ่ร้ายไปซะเสมออย่างที่บอกว่ายังไง The Sun มันก็มาอยู่แล้วอะ The Sun แปลว่าแสงสว่างแปลว่าชัยชนะความสำเร็จเพียงแต่เราต้องรู้จักที่จะต้องมีคุณค่าในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่คิงถือเหรียญมานะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรถ้าเรามีความรู้สึกที่เติมเต็มที่ดีแล้วนะครับเหมือนกับที่เขาว่า นั่งอยู่เฉยๆถ้าเขาจะรักเขาก็รักถูกไหมถ้าเรามีคุณค่าที่ดีในภาวะ ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ตอบโจทย์ตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องไป ไม่ถึงกับว่าไม่ต้องงอเขาขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปแบบเหมือนจะเอาคำตอบไม่ต้องจะเอาคอมมิตตอนนั้นน่ะเราใช้เวลานะครับสักพักหนึ่งนะให้เขาใจเย็นแล้วเราก็ใจเย็นพอแล้วเราค่อยๆพูดไปแบบนั้นมันจะดีกว่าเพราะถ้าเกิดคุณรีบไปพูดตอนเนี้ยเขาก็อาจจะตัดบทเราหรือเขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปก็ได้เราก็ไม่รู้ถูกไหมหรือเราอาจจะไลน์ไปเขาไม่ตอบก็ได้โทรไปเขาไม่รับแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราจะทำทำไมล่ะในเมื่อเขาก็ไม่ตอบอยู่แล้วในเมื่อสิ่งที่คุณต้องการมันก็ยังไม่ได้เราก็ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยนะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรเดินหน้าในราศีมีนนะครับเป็นภพเรือนพันธุเป็นปฐมเกณฑ์ยังไงดวงของคุณก็ยังไปรอดนะถ้าเรารู้จักที่จะพิเคราะห์พิจารณาดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่เป็นดาวประจำตัวเนี่ยมันหมายถึงสติปัญญาความรู้นะครับหมายถึงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นในลักษณะของการแตกฉานด้วยความรู้สึกสิ่งต่างๆถ้าเรามีเหตุมีผลนะครับมันเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์แปลว่าดวงดึงดูดอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลมากนะครับมันยังไม่หลุดจากกันง่ายๆหรอกเพียงแต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ถ้าเราใช้อารมณ์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดจากกันได้ง่ายแต่ถ้าเรามีเหตุมีผลเนี่ยยังไงคุณก็ยังสามารถจะประคอง ความรักความสัมพันธ์ไปได้แน่นอนเพราะดาวประจำตัวของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคิงถือเหรียญมาแปลว่าเราต้องรู้จักอดทนหนักแน่นมั่นคงคุณสมบัติธาตุดินที่เด่นที่สุดลองทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกในสิ่งที่แบบเติมเต็มตัวเองได้เราจะไม่รู้สึกว่าเราจะต้องไปตามเขาขนาดนั้นเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับแบบนั้นเป็นต้น ไพ่ The Fool มาพยายามเปิดใจให้เป็นอิสระกับความคิดนะครับโดยอย่าไปยึดติดกับอะไรหลายๆอย่างกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในณปัจจุบันนะครับปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นมีไพ่ The Star The Star หมายถึงความหวังใหม่หมายถึงการปล่อยวางหมายถึงการเยียวยาการดูแลตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเอง การที่เราหยุดนิ่งแล้วดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าคุณจะดูดีและมีเสน่ห์มากๆเลยนะถ้าเกิดคุณนะครับทำได้มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มัดใจเขาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะมีไพ่ราชินีถือไม้เกิดขึ้นอันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูแล้วก็มีราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะครับ ก็เหลือราศีธาตุลมราศีเดียวที่ไม่มีก็อาจจะมีผลน้อยที่สุดแต่ก็ยังมีผลอยู่นะครับสำหรับใครคุยกับธาตุลมก็ยังมีโอกาสแต่ว่าก็จะมี เขาเรียกว่าเหมือนกับน้อยที่สุดผลเนาะดังนั้นเนี่ยราชินีถือไม้มาแปลว่าคุณต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าถามว่าดูดีมีคุณค่าทำยังไง มันหมายถึงว่าเราต้องรู้จักที่จะต้องดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองนะครับบางคนก็แต่งตัวให้ตัวเองดูดีขึ้นนะครับหรือปรับภาพลักษณ์ปรับความรู้สึกในสิ่งต่างๆให้มันดูโอเคขึ้นนะครับทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเพื่อที่ ทำให้คนอื่นเขามองมาที่เราแล้วรู้สึกว่าเป็นจุดสนใจเป็นจุดที่น่าดึงดูดอะไรแบบนี้ครับไม่ใช่ปล่อยปละตัวเองให้ดูแบบเหมือนอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบอยากทำก็ทำอ่ะแบบนั้นก็ไม่ได้เนาะดังนั้นถ้าเราดูแลตัวเองมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขในการดูแลตัวเองเราก็จะส่งผ่านพลังงานนั้นออกมาจากข้างในแล้วทำให้คนอื่นเขายอมรับกับสิ่งที่คุณเป็นเพราะราชินีถือไม้หมายถึงการควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจหรือสะกด เขาได้อีกครั้งหนึ่งอะนะครับนะประมาณนั้นมันทำให้เขาแพ้ทางคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดเรารู้จักปล่อยวางและทำใจให้มีความสงบนะครับแล้วก็ เปิดหูเปิดตาเวลาเราอยู่ในที่ของตัวเราเองที่มันเป็นฟรีดอมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีความกดดันเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องพยายามเราไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องกระเสือกกระสนที่อยากจะให้ใครมาดู แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบอะไรแบบนี้ครับคือเราเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดอะแล้วมันจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าพลังงานมันจะออกมาเองไปในทางมุมบวกนะครับแล้วเขาก็จะแพ้ทางคุณอย่างที่บอกไปเลยเนาะเพราะว่าเรามีพลังงานในทางมุมบวกมากขึ้นและมี passion กับเขามากขึ้นแบบนั้นเป็นต้น มีราชาถือ ถ้วยมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายราชาถือถ้วยบอกว่าเขาต้องการการ support การดูแลการเข้าใจ นะครับและเขาจะอ่อนใจให้กับตัวคุณเพราะว่าราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแพ้ทางคนได้ง่ายถ้าเรารู้จักอ่อนหวานเอาอกเอาใจเขาหน่อยนะครับทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ยากอย่างที่เป็นแต่ถ้าเราแข็งขืนกับเขาเนี่ยนะครับต่อต้านกับเขาอยู่เนี่ยนะยังไงซะความรักความสัมพันธ์มันก็ไปต่อยากเนาะนะเพราะว่าถ้าเกิดยังไงซะมันมีไพ่เดอะซันมาแล้วคุณสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังได้ถ้าเรารู้จักที่จะปรับตามไพ่บอกนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ